มาจ้ะสาว ใครที่กำลังอยากจะประเมินตัวเองว่าตัวเองพร้อมที่จะไปสอบ GED Actual Test หรือยังนะคะ ก็ตอนนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ที่ทาง GED เขาลดราคาค่า practice test ให้ 50%ไปค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ เข้าไปที่ Top GED Study Tool มันก็จะมีตัวนี้นะ นี่เขาเขียนว่า practice test custom study report นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีว่าปกติ6เหรียญ99 จริงๆ ตอนนี้มันขึ้นเป็น7เหรียญ99 แล้วนะ แล้วตอนนี้มันลดราคาเหลือ 4 เหรียญ ฉันก็จะเข้าไปซื้อ นี่ แล้วก็เข้าไป คลิกเข้าไปแล้วใช่ปะมันก็จะเป็น GED Ready Official GED Practice Test นะคะ ก็ choose the subject เนี่ย จริงๆอะถ้าเกิดเราไม่ซื้อช่วงนี้เราจะต้องเสียแพง7เหรียญ99 เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อ choose the subject เราก็จะมาเลือก เขาก็จะมีเนี่ย choose your GED Ready subject นะคะ ก็ฉันเหลือ ILA ตัวเดียว ฉันก็จะ select ILA แล้วก็กด continue แล้วเขาก็จะให้เลือกว่า Do you want to take your GED Ready in English or Spanish? ก็ภาษาอังกฤษฉันก็ยากอยู่แล้ว ฉันก็ไม่ต้องไปภาษาอื่นและสปง Spanish ฉันก็ไปภาษาอังกฤษนี่แหละ แล้วเราก็ต้องคลิกช่องนี้ By checking this box signify that you have read อ่ะ ก็ continue นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาว่า GED Ready Listening through Language Arts English ก็อันนี้ discount apply 50% off นะคะ อันนี้ก็จาก 799 หรือ 399 ก็จะเป็นหนึ่งเราไม่แน่ใจเขาไม่ให้เราซื้อเก็บเยอะนะเขาให้ซื้อแค่อันเดียวเองมั้งวิชาละหนึ่งอัน อันนี้ก็เป็นตัวอื่นใครจะซื้อตัวอื่นก็ซื้อแต่ฉันก็มีเรียนในคลาสอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอตัว practice เนี้ยยังไงมันก็ต้องซื้อนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันลด 50%ฉันก็ซื้อไว้ก่อนนะจ๊ะ Proceed to check out ก็คลิกตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมาว่า Who is this product for? เธอซื้อให้ใครอะไรประมาณเนี้ยเธอก็เลือก อันเนี้ยให้ตัวเอง บางทีครูเขาซื้อให้เขาก็จะแบบว่าเออคลิกให้คนอื่น คนที่ซื้อเป็นใครแล้วเราก็จะมากรอกตรงเนี้ย Your contact information นะคะ ก็จะเป็น first name last name อะไรก็ใส่ใส่เข้าไปนะ เสร็จแล้วก็ continue แล้วก็คลิก payment ในส่วนของคลิก payment ก็จะไม่ให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลบัตรเครดิตส่วนตัวต้องซื้อภายโดยใช้บัตรเครดิตซื้อนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ มาให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปในการซื้อ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่มันลด 50%ฉันก็ซื้อไว้ก่อน ก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร ต้นเดือนหน้าฉันจะไปสอบแล้ว ฉันก็ซื้อเผื่อไว้หนึ่งอัน แล้วถ้าเกิดฉันสอบ ก่อนที่ฉันจะไปสอบจริงๆอ่ะ ฉันก็ต้องฝึก practice ไปเรื่อยๆ ใช่ป่ะ ก็กะว่าจะสอบอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วก็อ่านวนข้อสอบ ตอนนี้ก็เก็บข้อมูลเอาไว้อยู่ แต่พอถึงวันที่จะสอบจริงๆอ่ะ สมมติสอบวันมะรืน ฉันก็จะไม่อ่านฉันจะไม่อะไรแล้วฉันจะทำสมองโล่งๆนะ แล้วก็ไปเสี่ยงดวงวัดดวงเอา แค่นี้นะจ๊ะ เธอ ฉันเหนื่อย วันนี้ฉันสอบซ้อมสอบเขาเรียกอะไร practice test แบบฝึกสอบอ่ะเรียกยากเนาะ มันคือ GED Ready Practice Test เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าได้เท่าไหร่ นี่คือสอบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสกอร์กัน นี่นะจ๊ะ เขาบอกว่า Congrats your score green on your language art practice test นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสกอร์กัน แต่ก่อนจะไปดูสกอร์เดี๋ยวมาให้ดูอันอื่นก่อน <sighs> ปลอบใจตัวเอง อันนี้ก็คือ Math อันนี้ผ่านไปแล้ว Official Test ผ่านแล้ว Science Official Test ก็ผ่านแล้ว Social Study Official Test ก็ผ่านแล้ว ฉันเหลือตัวนี้ตัวเดียวจ้ะ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น RLA ไปจ้ะ ไปดูกัน นี่นะจ๊ะ วันนี้จ้ะ แต่แบบว่าของจริงที่ไปสอบอะมันยากกว่านี้ไง นี่นะคะ ล่าสุด My score 179 likely to pass test day 10/31/2025 ก็คือสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูสกอร์รวม นี่นะจ๊ะ สกอร์รวม อันนี้คือผ่านไปแล้ว 152 152 แล้วอันนี้ก็ยังตกอยู่นะจ๊ะ 141 อันนี้ 161 อันนี้คือ actual test นะ ต่อไปก็จะไปดู practice test นี่คือ practice test คือฉันไม่เคยสอบอะไรที่มันยากเย็นขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ภาษาปากีสเนี่ย เออ ฉันอยากจะบอกว่า GED คะ คุณช่วยเอาคะแนนที่ฉันสอบตกหลายๆรอบเนี่ย ไปรวมๆกันอะมันได้เกินคะแนนที่คุณเรียกร้อง 145 อีกนะ เพราะว่าฉันตกหลายรอบแล้ว คนอื่นที่เขาสอบรอบเดียวแล้วเขาได้ 145 แล้วเขาผ่านอะฉันว่าเขาว่าได้คะแนนน้อยกว่าฉันนะ เพราะฉันตกหลายรอบรวมๆฉันว่าฉันได้หลายร้อยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหน้าหลักนะคะ ไปโฮมเพจ อือหือเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว ฉันอยากจะร้องกรี๊ดเลย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยกับการที่จะต้องสอบภาษาอังกฤษ ทำไมเธอไม่ก็เห็นใจฉันหน่อย ให้ฉันผ่านผ่านไปไม่ได้หรือยังไง ฉันเหนื่อยเหลือเกิน